ก็แล้วเจ้าคุณเมื่อไหร่จะกลับ
เห็นว่าจะกลับไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราวบ่าย 5 โมงทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นฉันคอยที่นี่ก็ได้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องมานั่งคอยกับฉันหรอก มีธุระอะไรก็ไปทำเสียเถอะ
ครับ
แกยังนั่งคอยอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับ
ถ้าแกจะนั่งคอยกับฉันแล้วก็ ฉันขอบอกเลยว่าไม่จำเป็น
อะไรวะ
รับประทานโทษขอรับ
ใครล่ะ
อ้างว่าเป็นเกลอเก่าของใต้เท้า บอกผมว่าใต้เท้ายังไม่กลับจากออฟฟิศ
แล้วยังไงล่ะ
เกล้าผมขึ้นมานี่ มาคุมที่นี่
เออ ดีละ งั้นเอ็งไปคอยอยู่ด้านนอกละกัน
ขอรับผม
ขอใต้เท้ากรุณา เหมือนท่านจะจำผมไม่ได้
ไม่สู้แน่ใจ ดูเหมือนจะจำได้คลับคล้ายคลับคลาน
ก็อย่างนั้นสิครับ ท่านมีบุญมากขึ้น จะมาจดจะมาจำคนอย่างผมได้ยังไง
พิดพิดไป ดูแล้วเหมือนจะจำได้ นายล้ำใช่ไหม
ขอรับ นายล้ำ ทิพเดชะ
อ๋อ นั่งเสียก่อนสิ ไปไงมาไง สบายดีอยู่ดอกหรือ
ขอรับ ผมก็ไม่ได้มีอาการเจ็บไข้ถึงจะล้มจะตายอะไร
แกดูแปลกไปมาก ดูแก่ขึ้น
ขอรับ ผมก็ว่าอย่างนั้น ผมดูแก่ไปมาก
ฉันยังไม่ได้พบแกเลยตั้งแต่
จริงขอรับ นานมาแล้ว 15 ปีได้แล้ว
แฮ่ม อย่างนั้นเชียวหรือ
แน่ละสิครับ เมื่อเกิดความขึ้นน่ะ ใต้เท้ากับผมยังหนุ่มอยู่ด้วยกันนี่ครับ ผมเป็นทิพเดชะ ใต้เท้ายังเป็นหลวงกำธรอยู่ยังไงล่ะ
ถูกละ ถูกละ
แล้วก็ผมยังต้องไปเป็นโทษเสีย 10 ปียังไงล่ะครับ
สูบบุหรี่ไหมล่ะ
ขอบพระเดชพระคุณ
แล้วแกไปทำอะไรเห็นหายไป
ผมขึ้นไปอยู่พิษณุโลกครับ พอพ้นโทษแล้วผมก็เปิดไปให้พ้นบางกอก จะอยู่ดูหน้าพวกพ้องยังไงได้
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ไปทำมาหากินอะไรที่พิษณุโลกล่ะ
ตอนแรกผมพยายามทำงานทางเสมียนทางชี ก็ไม่สำเร็จ
ฉันหวังว่าการกระทำนั้นจะไม่เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ถ้าเป็นสิ่งผิดกฎหมายแกคงไม่มาบอกฉัน
อ๋อ เป็นการค้าขาย
ค้าอะไรล่ะ
อ๋อ ฝิ่น
ได้กำไรดีหรือ
ชิบหายหมดตัว
อ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เขาจับได้น่ะสิ เคราะห์ดีที่เขาไม่จับเข้าคุกไปด้วย
จริง เคราะห์ดี
ผมจะพบนางได้เมื่อไหร่
ฉันตอบไม่ได้จริงๆ ว่าจะพบนางได้เมื่อไหร่
ผมว่านะ เจ้าคุณไม่อยากให้ผมพบนางอย่างนั้นเหรอ
ถ้าให้ตอบตรงๆ ไม่พบจะดีกว่า
ทำไม
จะให้ฉันอธิบายยังไง ทั้งที่แกควรเข้าใจดี จะให้ฉันพูดตามตรงอีกหรือ ถ้าอย่างนั้นก็เอาสิ ที่ฉันไม่ให้แกพบนาง ก็เพราะนางถูกอบรมมาดี ควรหรือที่นางจะมาคบค้ากับ
คนขี้คุกขี้ตะรางอย่างผมนั้นเหรอ
ฉันเสียใจที่ต้องมาพูดอะไรแบบนี้อีก ทางที่จะต้องรับพระราชอาญามีหลายทาง ความผิดที่คนกระทำก็มีหลายชั้น
อย่างนั้นสิ ถึงการฉ้อโกงก็มีหลายชนิดหลายชั้นเหมือนกัน
ที่แกพูดเช่นนี้ ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงหาว่าแกหมิ่นประมาทเขา แต่ฉันน่ะเป็นคนที่รู้จักแกมาช้านานแล้ว เพราะฉะนั้นพอจะให้อภัยได้
ขอบพระเดชพระคุณ ผมเข้าใจดีแล้ว ถ้าการฉ้อโกงเล็กน้อยซึ่งจะมีโทษ โกงให้เป็นการใหญ่ไม่เป็นไร
แม่ละออเขาคงรู้ว่าฉันเป็นแค่พ่อเลี้ยง ฉันบอกเขาว่าพ่อของเขาเสียไปตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วแม่เขาไม่ได้บอกอะไรลูกเขาบ้างเลยเหรอ
ไม่ได้บอก
ทำไมล่ะ
แกไม่ควรถามอีกเลย ตั้งแต่แกได้แม่นวลมา แกก็ไม่เคยทำให้แม่นวลพอใจเลย
จริงครับ ถ้าแม่นวลได้กับเจ้าคุณคงดีเสียกว่า
หรือมันไม่จริงล่ะ แม่นวลเลือกผัวผิดเองนี่
จริงสิ ผมประพฤติไม่ดี บกพร่องในหน้าที่ของบิดามาก
ดูเสียเวลามากไปแล้ว แม่ละออมีเย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผมไม่เห็นจะเสียเวลาเลย
แกคิดจะทำอะไรอ่ะ
ผมคิดว่ามันจะต้องเป็นหน้าที่ของผม ที่ต้องดูแลลูกสาวผม
ฉันบอกแล้วเขาจะมีเย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ทราบแล้ว ผมจะต้องเข้ามาอยู่กับเขาเพื่อจะได้เป็นกำลังใจแก่เขาบ้าง
เอ๊ะ แกนี่จะเป็นบ้าเสียแล้วละมั้ง
ทำไม
แกคิดจะไปอยู่กับลูกสาวอย่างนั้นหรือ
ครับ ก็ผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยผมน่ะ เขาก็มั่งมีพออยู่ไม่ใช่หรือ เขาจะเลี้ยงผมไว้อีกสักคนไม่ได้เชียวหรือ
แกจะไปเป็นเจ้าบุญนายคุณอะไรเขา เขาจะได้เลี้ยงแก
ผมเป็นพ่อแม่ละออ ดูก็มีบุญคุณมากพอแล้ว
เอ๊ะ นี่แกจะขยายขึ้นว่าแกเป็นพ่อแม่ละอออย่างนั้นเหรอ
ใช่ขอรับ วันนี้ข้าจะมาหานางอีกสักครั้ง เผื่อท่านพญาภักดีจะให้ข้าเจอนางอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่ในเรือนเช่นนี้ ข้าขออยู่แบบไม่เกรงใจแล้วกัน
นี่แกมาทำอะไรที่นี่ ฉันบอกแล้วไม่ให้มาพบแม่ละออ แกมาที่นี่อีกแล้ว แกมาทำไมอีก
ข้าขอพบลูกสาวข้าอีกสักครั้งได้หรือไม่ ถือว่าครั้งนี้ข้าขอละ
แกอย่ามาทำอวดดีกับฉัน ออกไป
ผมไม่ไป
อย่าให้ฉันโกรธเคืองเลย ประเดี๋ยวฉันจะอดทนไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยากทำอะไรแก แต่ถ้าแกไม่ไปแล้วก็
จะทำให้ผม แหม เจ้าคุณแก่แล้วนะครับ
จริง ฉันแก่จริง แต่รับรองว่าแกสู้ฉันไม่ได้
<laughs> ยังไม่เบาลงมาตามเงินเลยนะ
ยังไง จะเอาเงินหรือจะเอาไม้
ผมไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ก็ถ้าพูดกันดีๆ ไม่ชอบ ก็ต้องพูดกันอย่างเดียวละฉาน
โอ้ย โอ้ย เจ้าคุณ
ใต้เท้าขอรับ คุณละออขึ้นกระไดมานี่แล้ว
ฮ่าฮ่า พ่อดีจริงๆ
แหมคุณพ่อ ทำไมวันนี้กลับมาไวจัง
พ่อได้เลิกงานเร็วหน่อย พ่อเลยรีบกลับมา
นั่นใครคะคุณพ่อ
คนเขามาหาพ่อ
ฉันเป็นเกลอเก่าของเจ้าคุณ ท่านนับถือฉันเหมือนน้องยังไงล่ะขอรับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ถ้างั้นฉันต้องนับถือคุณเหมือนคุณอาใช่ไหมคะ แต่ทำไมฉันไม่รู้จักคุณอาคนนี้เลยคะ
ฉันอยู่หัวเมืองเพิ่งเข้ามา แต่ฉันเห็นหล่อนแล้ว
เมื่อไหร่คะ ทำไมดิฉันจำคุณไม่ได้
หล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้ เมื่อฉันได้เห็นหล่อนครั้งแรกก่อนนี้น่ะ หล่อนอายุได้แค่ 2 ปีเท่านั้น
แหม ถ้างั้นคุณก็รู้จักแม่ฉันดีสิคะ
ฉันรู้จักคุณแม่หล่อนดี
ถ้าอย่างนั้นคุณอาคงรู้จักคุณพ่อของฉันที่เสียไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้ามีคนมาพูดว่าพ่อฉันเป็นคนไม่ดี ฉันคงไม่เชื่อหรอกค่ะ
ถ้าใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนตายน่ะ เป็นคนไม่ดี ละก็หล่อนเป็นไม่ยอมเชื่อเลยเทียวหรือ
ดิฉันจะเชื่อได้ไง ดูในรูปก็รู้ว่าเป็นคนดี คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันด้วยนะคะ
จะต้องรีบกลับไปหัวเมือง
โถ จะอยู่รดน้ำดิฉันหน่อยไม่ได้เทียวหรือคะ
ถึงฉันจะอยู่รดน้ำหล่อนไม่ได้ ฉันก็ตั้งใจอวยพรให้หล่อนมีความสุข
ขอบคุณค่ะ ดิฉันขอรับพรไว้ล่วงหน้า ถ้างั้นขอตัวกลับก่อนนะคะ
เจ้าคุณขอรับ ใต้เท้าพูดถูก เด็กคนนี้ดีเกินจะเป็นลูกของผม
พ่อเรา
นี่ครับ แหวนของแม่นวล เจ้าคุณได้โปรดฝากไว้ให้แม่ละออ เป็นของรับไหว้แทนผม
ได้สิ เพื่อนเอ๋ย ฉันจะจัดการตามที่แกบอก
แล้วผมขออะไรอีกอย่างได้ไหม
อะไรว่ามาเถอะ ฉันไม่ขัด
อย่าได้บอกความจริงแก่แม่ละออเลย ว่าผมเป็นพ่อแท้ๆ ของเขา
เอาเถอะ ฉันจะทำตามที่แกประสงค์
ผมลาที พรุ่งนี้ผมจะกลับไปพิษณุโลก
รอฉันตรงนี้สักครู่ เอานี่ 300-400 เอาไปใช้บ้างกันเถอะ ต้องการอีกเท่าไหร่ค่อยมาบอกฉันให้ทราบ
เจ้าคุณ ขอรับ ผมจะทำมาหากินในอาชีพที่สุจริต
เออ เออ ตั้งใจไว้ นึกถึงแม่ละออบ้าง
ถ้าอย่างนั้นผมฝากดูแลแม่ละออด้วย ผมลาเจ้าคุณทีครับ
ก็ดีละ